สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้อยู่ที่นัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางพูเช่นเคยนะครับเดี๋ยวนี้ประจำอยู่ที่นี่เช่นเคยครับใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับจะเข้ามาดูที่สาขาหรือว่า add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปหรือช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะฮะเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันครับ add มาได้เลยสนใจรุ่นไหนเดี๋ยวส่งตารางราคาให้นะครับโอเควันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว Giorno นะครับหนึ่งสองห้าแล้วก็ตัว Lead หนึ่งสองห้านะครับว่าอ่ามันมีตัวไหนที่น่าสนใจ <laughs> จริงๆแล้วมาเทียบกันนะฮะเนื่องจากว่ามีพี่ๆนะสอบถามกันมาลองเทียบสีน้ำเงินให้ดูหน่อยระหว่าง Giorno สีน้ำเงินแล้วก็ Lead สีน้ำเงินนะครับว่าสีเนี่ยเขาบอกว่าแตกต่างกันจริงไหมนะจริงครับ <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะครับตัวนู้นจะมองว่าสีฟ้าก็ได้นะแต่จดเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้คือสีน้ำเงินพอมองไกลๆเหมือนสีดำนะครับโอเคเอาเป็นว่าสีน้ำเงินแล้วกันนะฮะ สีน้ำเงินทั้งคู่นะครับโอเคจดทะเบียนสีน้ำเงินทั้งคู่มาเรามาดูกันก่อนนะครับเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตานะฮะก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ต่างกันเลยรูปลักษณ์หน้าตาทุกอย่างต่างกันนะฮะแม้กระทั่งไฟหน้าที่เป็นทรงแบบรูปแบบนี้นะฮะเหมือนหัวใจเลยนะฮะของ Lead นะครับส่วนตัวของ Giorno จะเป็นไฟกลม นะครับอันนี้คือความแตกต่างจุดไฟเลี้ยวก็ยังมีความต่างของ Lead นะไฟเลี้ยวนะฮะบนนะจะอยู่ด้านบนส่วน Giorno จะอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเป็นไฟหลอดด้วยทั้งคู่นะที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับสามารถ service ได้ถ้าเกิดว่าเป็นไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับอ่าอันนี้รูปร่างหน้าตามีความต่างอยู่แล้วนะครับ สีของตัวล้อเองนะฮะก็จะมีความต่างของ Giorno จะเป็นล้อสีดำครับส่วนของ Lead จะเป็นล้อสีเทานะครับขนาดของล้อก็มีความต่างนะฮะล้อหลังจะเป็นอ่าวงล้อสิบนิ้วนะครับข้างหน้าเป็นสิบสองนิ้วนะครับของ Giorno จะเป็นหน้าหลังจะเป็นขอบสิบสองเลยนะฮะอันนี้คือความต่าง นะครับของตัวรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องของราคาค่าตัวก็มีความต่างเช่นเดียวกันนะครับของตัว Lead ราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับไม่มีรุ่นย่อยไม่มีรุ่นท็อปนะครับเป็นราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้ครับจัดได้เลยที่นัดพบบางใหญ่ นะครับ Giorno นะครับราคาตัว standard ที่คือตัว combine brake นะฮะที่ผมนำมานะครับคือตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทรวมจดทะเบียนพรบให้นะฮะจะซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ครับจัดได้เลยนะครับอ่า ราคาค่าตัวต่างกันประมาณ สี่พัน บาทเอ้ยโทษที สามพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะว่า Giorno มันอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทอันนี้ห้าเก้าห้านะครับ สามหมื่น เอ่อ สามพันห้าร้อย นะครับต่างกัน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าเก้าห้ากับ หกหมื่นสามพัน นะฮะใครที่ชอบรุ่นไหนจัดได้เลยนะฮะมาดูความแตกต่างครับสิ่งที่เหมือนกันเลยนะครับก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่ขนาด ซี ซี เท่ากันเป็นเครื่อง อี เอส พี Plus นะครับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งสองห้า ซี ซี สี่ วาล์วเท่ากันสเปคเดียวกันนะครับ เรื่องของไส้ในอะไรต่างๆนะอาจจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น ชุดขดลวดนะฮะ alternator starter นะครับคือเรื่องระบบสตาร์ทเงียบก็จะมีความต่างกันนะครับแล้วก็เรื่องเฟืองท้ายมีความต่างกันนะครับแผงเครื่องมีความต่างกันถ้าสังเกตจากมุมนี้ฮะโช้คหลังของของของ Lead เองเนี่ยฮะจะเป็นสีดำนะฮะข้างในนะถ้าเกิดว่าเป็น Giorno ก็จะเป็นสีออกจะเป็นสีเงินนะครับจุดยึด ตัวที่เป็นตัวแข้งเครื่องก็จะมีความต่างนะครับ สั้นยาวต่างกันนะฮะอันนี้มีความต่างแต่ซีซีเท่ากันนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาก็มีความต่างอ่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดมองในมุมนี้ของตัว Lead เองเนี่ยนะครับสิ่งที่ชอบเลยเรื่องของตัวที่จับท้ายเบาะก็คือตัวนี้ ซึ่งของ Lead เนี่ยเขาจะให้มาลักษณะนี้เรียบๆตัดมาแบบนี้ปุ๊บนะครับสามารถวางกล่องนะครับ กล่อง ส่งอาหารหรือกล่องอะไรก็ได้อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ สามารถมีเชือกมัดได้เลยเราเอามัดได้เลยมีมีเกี่ยวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Giorno ถ้าเกิดว่าพี่ไรเดอร์ก็ต้องไปซื้อ rack ท้ายมานะครับเปลี่ยนกระตกแล้วซื้อ rack ท้ายมาใหม่นะครับมันมีขายอยู่แล้วนะอันนี้อันนี้นี่คือความต่าง นะครับของ Lead เนี่ยเขาจะมาพร้อมจากโรงงานนะครับ เรื่องของการผลิต Lead เนี่ยจะเป็นรถนำเข้าซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับนำเข้าจากเวียดนามถ้าเกิดว่าเป็น Giorno ผลิตในประเทศนะอันนี้คือความแตกต่างเรื่องการเบิกอะไรต่างๆก็จะมีอะไหล่พวกชิ้นส่วนต่างๆก็จะมีความต่างอยู่ช้าบ้างเร็วบ้างถ้าเกิดว่าเป็น Giorno ก็จะเร็วหน่อยถ้า Lead ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไหล่นะมีอะไหล่เหมือนกันนะจะช้าบ้างนิดหน่อยนะครับใครที่จะบอกว่าโอ้โหเบิกชุดสีทีก็ช่วงใหม่ๆฮะอาจจะช้านิดนึงปัจจุบันน่าจะเร็วขึ้นนะครับอืม โอเคเดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้กันบ้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งสองห้าซีซีสี่วาล์วระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแล้วก็เหตุผลทำไมของ Giorno ถึงเป็นขอบสิบสองหน้าหลังนะอธิบายแบบนี้นะครับตัว Giorno เนี่ยนะขอบสิบสองด้านหลังเนี่ยอ่าสิ่งที่เสียไปที่ที่อาจจะจะแพ้ตรง Lead ก็คือเรื่องของ U-Box นะครับเพราะว่าตัวของ Giorno เนี่ยฮะเห็นไหมครับมันจะมีเว้าเพื่อรับตัวล้อนะครับตรงนี้ อันเนี้ยของ U-Box ของ Giorno จะจุได้ประมาณสามสิบลิตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Lead เองเนี่ยนะครับจะจุได้ถึงสามสิบเจ็ดลิตรนั่นหมายถึงว่า U-Box ของ Lead เนี่ยมันใหญ่กว่ามากๆนะครับ เรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน รัดไปอีกทีหนึ่งนะฮะอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเท่ากัน ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเรื่องของความจุถังน้ำมันอีกนะครับมีความต่าง ของ Giorno จะจุได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะเปิดฝาน้ำมันด้านหน้านะครับเหมือนกับ Lead Lead จุได้หกลิตรอันนี้ความต่างรองรับน้ำมันยี่สิบแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งแก๊สโซฮอล์เก้าห้าได้หมดเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้คือความต่างหลายจุดเหมือนกันนะครับ มีคำถามเข้ามาว่า แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะฮะรีวิวทุกคลิปแล้วไม่เคยบอกเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็น Giorno อยู่ด้านหน้าครับนะครับ Giorno ด้านหน้า Lead ก็ด้านหน้าเหมือนกันแต่การถอดมีวิธีต่างกันของ Giorno นะฮะถอดน็อตนะครับหนึ่ง สองตัวแล้วก็จะมีหมุดด้านล่างที่เสียบอยู่นะครับด้านล่างอีก นะฮะอยู่ด้านนี้ ซ้ายขวาเป็นหมุดเสียบแล้วกดเข้าไปแล้วดึงออกนะฮะซ้ายขวาเวลาถอดแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ดึงปึ๊กนะฮะแล้วก็สไลด์ลงมาด้านล่าง อันนี้คือวิธีถอดฝาครอบแบตด้านหน้าของ Giorno นะครับส่วนของ Lead เองนะถอดน็อตสองตัวเหมือนกันหนึ่ง สองแล้วเอามือครับ ดึงเอาอย่างนี้แล้วดึงกระชากออกมาเลยก็จะเจอแบตเตอรี่เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือจุดแบตเตอรี่ครับ มา Lead ไม่มีรุ่นย่อยไม่มีรุ่นท็อปนะฮะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับราคา ห้าเก้าห้าร้อย นะครับส่วน Giorno ก็จะมีสองรุ่นก็คือตัวคอมไบเบรกสีน้ำเงินคือคอมไบเบรกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอ่า เป็นตัวที่เป็นตัวท็อปเลยนะฮะก็จะมีตัว เอ บี เอส นะฮะที่เป็นเบาะสีน้ำตาลจะเป็นสีขาวสีเทาแล้วก็สีแดงที่เป็นเบาะสีน้ำตาลเขาเรียกว่าตัว เอ บี เอส นะครับสิ่งหนึ่งที่ของ ของรถที่ผลิตในประเทศเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ ที่เป็นคอมไบเบรกแล้วเขามีตัว ล็อกเบรกมาให้เขาเรียกว่า อ่าเป็นเบรกมือแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ บี เอส ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับก็คือตัว parking brake ตัวนี้ เป็นรถยนต์ก็เบรกมือผมขออนุญาตนะครับเวลาผมจะดึงปุ๊บดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้มันจะล็อกเบรก หน้าหลังเลยเป็นรถยนต์ก็เบรกมือเวลาปลดล็อกก็ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราจอดทางลาดชันครับจอดชาร์จด้านข้างอะไรเงี้ยครับเราก็ล็อกเบรกได้แต่ถ้าเกิดว่า เป็นของ Lead ล่ะ ของ Lead ไม่มีนะครับเห็นไหม ของ Lead ไม่มีเลย เห็นไหม อ่า ถ้าจะพูดในมุมนี้ ว่า Lead ไม่มีแต่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ Giorno ไม่มีเหมือนกันฮะ เราดูจากตรงนี้ครับ เห็นกาดแข้งไหมครับ Lead มีครับ <laughs> Lead มีครับ เรามาดูของ Giorno ฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดู อ่ามองมุมนี้ไม่เห็นครับ Giorno ไม่มี นี้ได้ครับเห็นไหมครับไม่มีเห็นไหมครับไม่มีเลย นี่คือความแตกต่าง อ่าใครที่ชอบรุ่นไหนจัดได้เลยนะเอาที่ถูกจริตกับตัวเอง นะครับ ก็สวยด้วยกันทั้งคู่นะครับราคาก็ต่างกันประมาณสาม สามพันห้าร้อยบาท นะครับต่างกัน สามพันห้าร้อย บาท ก็จัดได้เลย เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะตอนนี้ที่มีรถก็ ตัว Lead เนี่ยแทบจะทุกครบทุกสีแล้วมีรถนะครับก็จัดได้เลยนะครับ เรื่องของกระบอกตัวโช้คเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับของ Lead ก็จะเป็นสีเทาของ Giorno ก็จะมีสีเอ่อก็จะเป็นสีดำนะครับน้ำหนักตัวรถของทั้งคู่นะครับของตัว Lead อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่กิโล หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลกรัมของ Giorno ที่เป็นตัว Combi Brake อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัมต่างกันประมาณสี่กิโลถ้าเกิดว่าเป็นตัว เอ บี เอส เพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ความสูงจากพื้นนะของของของ Lead เนี่ยจะสูงประมาณเจ็ดร้อยหกสิบมิล ของ Giorno จะสูงกว่านะครับเจ็ดร้อยแปดสิบมิลสูงกว่ายี่สิบมิลนะอันนี้คือความแตกต่าง อ่าเห็นไหมครับถังน้ำมันความจุก็มีความต่างอย่างที่แจ้งก็คือว่า Lead หกลิตรของ Giorno ห้าจุดสี่ ลิตรเห็นไหมครับอ่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ คือเราชอบรุ่นไหนจัดได้เลยก็ถือว่าโอเคนะต้องกู้ก็น่าสนใจ นะครับอ่าคลิปนี้ ก็สำหรับพี่ๆนะครับที่สอบถามมันเข้ามานะครับก็เป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะครับว่าเราจะตัดสินใจเอารุ่นไหนนะครับก็ดีทั้งคู่นะครับก็จัดได้เลยนะฮะ แข้งเครื่องฝาครอบสายพานก็จะมีความสีต่างแตกต่างของ Lead ก็เป็นสีเทาของ Giorno เป็นสีดำอย่างเงี้ย ก็จะมีความต่างก็อยู่นะครับระบบไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยทั้งคู่ นะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับอ่า คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ